สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์ม
สวัสดีครับผมแมงครับภู ชาแนล นะครับผมอ่าครับผม
วันนี้นะครับพวกเรานะฮะ
ครับ
ก็ มานึ่งข้าวนะฮะ
ใช่นะฮะ
อ่ะนี่ครับข้าวนะฮะข้าวเหนียว
ข้าวมีพร้อมนะฮะสุกแล้วนะฮะ
อืมสุกแล้วนะครับนี่ครับข้าวนะฮะ
อ่า อ่าอันนี้ครับผม
เห็นไหมเห็นไหม ข้าวนะฮะ
นะฮะ
อ่ะนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ
ยังไงฮะ
เอาน้ำล้างมือผมหน่อย
โอ้ล้างมือนะฮะอ่าผัดนะฮะ
เอาผัดกันนะฮะ ผัดกันนะ
โอเคนะฮะ
อ่ะผมบ้างฮะมาเอามือไหน
โอเคกินข้าวต้องล้างมือนะ เอฟ ซี
โอเค
อ่า
อ่าโอเค
โอเค
มาโซโล่ครับ
โซโล่
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับ
ลุง ใช่น้ำจิ้มจากไม้ไผ่นะทำจากไม้ไผ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่มาอย่างนี้เนาะ
อืม
จะได้เลื่อนเลื่อนน้ำจิ้มไปใกล้ๆนะมันห่างเกินนะ
อืม
อันนี้คือผมทำน้ำจิ้มนะเอาแกะแหนมดิฮะ
ใช่โอ้แนวแนวแนวได้ได้ได้
โอ้นี่แกะแหนมเลยนะฮะ
อืม
นี่ก็เป็นน้ำดื่มนะครับ
โอเคฮะเดี๋ยวผมแกะแป๊บหนึ่งนะฮะ
อ่ะระหว่างนี้นะครับผมก็รออะไรนะฮะโซโล่สิครับ
โซโล่เลยนะฮะโซโล่ก่อนเลยนะฮะอ่า
อืม อ่ะปั้นข้าวเหนียวครับ
โอเคฮะผมแกะแหนมแป๊บหนึ่ง
นี่ครับผม แรกเลยนะครับ อือหือ อืม
อือหือคือยังไงอะ
แซ่บจริงฮะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ครับผม
เดี๋ยวหาพริกไม่เจอนะ
อืม
เอาแค่นี้เอา เรียบร้อยนะฮะ มดขึ้นนะฮะ นี่นะครับผมเนาะ ตะลุยเลยฮะ อืม
อืม
ได้อยู่ฮะได้อยู่
อืม
อืม ยังไง
โอเคอยู่ครับ
แมงกะบี้เป็นคนก่อไฟนะ เอฟ ซี
แล้วก็อุปกรณ์ด้วยครับ
อ่าอุปกรณ์นะผม
อืมพวกน้ำจิ้ม
อ่าฮะ
อืม ก็ถือว่าถ้าเราอยู่ในป่าเนี่ยนะ
ใช่
เราก็รอดตายนะ
อ่าฮะ
อืม ไปในป่าถ้าพกข้าวเหนียวไปเนาะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเผื่อไอ้นี่ไปด้วย <laughs> เออเหมือนเหมือนรู้ว่าเราติดติดป่าเนาะ
อืม ไม่ใช่
อืม
คุณถนัดไหมอ๋อ
โอเคครับ อือหือ อืม อ๋อผมหาถุงอ่ะ
จะนั่งเหรอ
ใช่ครับ เอาให้มันได้ที่เลยฮะ
อืม
ทำไมข้าวเหนียวติดมือผมจังเลยนะ
ไม่เลย มันเล่นดินเขาเรียกว่าโบราณเขาเรียกเล่นเล่นดินอ่ะ
หมายถึงว่าข้าวเหนียวสุกใหม่ใช่ไหม มันยังไม่ละอุฮะ
ไม่อยากให้ ไม่อยากให้ข้าวเหนียวติด ติดมือรูปผม
โอ้ใช่เลยฮะ
ใช่ลองทำดู
ติดเต็มเลยนะ
อืมเชื่อผมเถอะ
อืม
โบราณเขาทำอย่างนั้นอ่ะ
อืม อือหือ แรมเลยฮะ
แบบนั้น
อืม
ไม่ได้หมักนะไม่ได้หมักนะ
อืม
อันนี้สูตรลมควันนะครับผมแมงกะบี้นะคุณ
ใช่ครับผม ถ้าไม่ลมควันเดี๋ยวไม่สุกฮะ
<laughs> ฝั่งนี้อาจจะรั่วผงชูรสรั่วไปนิดหนึ่งนะ
โอ้โหไม่รั่วแล้ว ครึ่งซองแล้วเหรอท่าน อือหือ
อืม
แน่นอนครับ อันนี้ไม่ใช่ผักนะฮะ
อืม
ใบบักคอฮะ
มันมาหอมมาลองไม่เฉยเนาะ
อืมเอามาลองเฉยๆนะครับ
อืม
ต้นกล้วยไม่มีแถวนี้ครับ
อืม
หายาก เพิ่มมีข้าวคั่วนะครับ
อืม
มันจะเข้าอันนี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
มีดีดีบัวเอามาใส่นะ
อ๋อมีดีวัวมาใส่นะครับ
ผมผมนี่โอเค น้ำจิ้มก็ยังอร่อย
อืม นั่นเดี๋ยวคราวหน้าท่านต้องหายครบนะนะครับไม่ใช่ว่ามาแล้วต้องมาหาทีหลัง
อืม
<laughs> จบนะ วันนี้พวกเราโมแต่เตรียมของนะ
อืม
มันก็เลยช้านิดนึง อืม อืม รสชาติใช้ได้ครับ ถ้าหมักจะอร่อยกว่านี้นะ
ใช่ใช่กระเทียมหัวกระเทียม
อืม
ซอส หมูรสภูเขาทอง หอมอร่อยนะครับผมผงชูรสน้ำปลา
อืม
อืม
ก็พรุ่งนี้นะครับ พวกเราก็ต้อง ลากไม้ไผ่นะครับ
อีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งครับ เพราะว่ามันไม่เสร็จนะฮะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าไม้ไผ่เยอะนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราเอาเอาตรงนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะถ้าเสร็จไปที่บ้านอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปกฐินนะครับ
อืม ใช่
ตอนแรกกะจะไปพรุ่งนี้นะ แต่ว่างานของเรายังไม่เสร็จเลยนะครับ
เหลืออีกเจ็ดบาทนะฮะ เอฟ ซี
อืม
เหลืออีกเจ็ดบาท
วันนี้ผมก็ส่งใจไปนะครับผม
ก็เดี๋ยวผมเมื่อยแล้วแหละครับผม <laughs>
อืมหน้ามาเลยเอาอีกขวดไหม
พอแล้ว
พอแล้ว อยู่ในป่าแล้วก็กินแบบนี้ เอฟซีครับ
อืม
ถ้ามีเนื้อก็โอเคแล้ว ถ้าไม่มีเนี่ยโอ้โหต้องไปหาอย่างอื่นกินนะ
ใช่ อืมวันนี้มันขุดมันกินอ่ะ
ขุดมัน ไม่อาจจะเป็นมันป่านะ
มีของ ฮะ อืม เงียบเลยนะ
ก็อยู่ในช่วงกินครับ
<laughs>
จะไม่อะไรมากฮะ
อืม
กินอย่างเดียวครับ
โอเคครับ
อืม
เขาก็เอาวัตถุดิบจากไม้ไผ่นะครับผมมาตัดไม้ไผ่ก็ต้อง
วันนี้นะ
ก่อไฟด้วยไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่ยังเป็นฟืนเลยฮะ แล้วก็เนี่ยที่รองเนี่ยเป็นเป็นไม้ไผ่หมดนะ
ใช่ ใช่ ไม่เกี่ยวข้าวไงไม้สีข้าวก็ยังเป็นไม้ไผ่นะฮะเอฟซี
เนี่ย ใช่ครับ
ทุกอย่างเป็นไม้ไผ่วันนี้
บอก นะทุกอย่างเป็นไม้ไผ่นะ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ
อ่าใช่ ยกเว้นคนเดียวครับที่ไม่เป็นไม้ไผ่
อืม
คนที่เรารักนะครับผม
อืมอีกแล้วนะฮะฝังใจนะฮะ
<laughs> ฟังใจเรื่องอะไรเดี๋ยวก็มีดราม่าอีก
ฝังใจเรื่องความรักอืม
<laughs> ครับ
อย่าไปรักเลยเพื่อนกับเธอเอ้ยไม่ใช่ผู้หญิงนะ <laughs>
เฮ้ยแน่ <laughs> นี่ก็พูดไป
พวกเราต้องรักกันเองนะ
อืม
อืม ผู้ชายผู้ชายอ่ะสุดยอดเลยฮะ
อืม แล้วคุณเคยใช่ไหม
<laughs> ผมก็เคย
แน่
นั่นน่ะ
<laughs> อืมครับอืม
แซ่บนะ น้องท่านผมเจ้าแหนมผมเจ้าแหนม
ไม่เอาเหรอ เหรอ ชิ้นสุดท้ายแฟนสวยนะฮะ
โลโลโลเลยครับ
ใช่ไหม ฮะ
โอ้
อ๋อ
อืม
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 อืมเอาชิ้นสุดท้ายแฟนสวยนะฮะ
อืม
อืม
ยอดครับผม
ผมได้ฮะ
แซ่บมากนะ
ว่าไง
อ่ะนะครับ
อืม
ก็คลิปนี้นะครับเราก็ทำ
ครับผม
มาเพื่อ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะ
ครับผม ใช่ครับ
จากกกตูมไป
กก
กกอกนะครับ
กอก
อ่ะ
ใช้เวลาเท่าไหร่
ก็มาไม่เกินไม่เกินสิบห้านาทีครับ
นะฮะ
ประมาณสิบกว่านาที นะครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมล้างมือก่อน
นะรอกลืนแป๊บหนึ่งนะฮะกินหมดแล้วกลืนหมดแล้ว
รอคืนแป๊บหนึ่งนะ
นะฮะเนาะ
ได้แล้ว
ก็สำหรับวันนี้ก็เนาะ ก็ทำกินกับข้าวกันกินนะครับผมเนาะ
อืม ได้แล้ว
ย่างเนื้อที่แรกก็ว่าจะน้ำตกหมูนะฮะเปลี่ยนไป
น้ำตก
หาวัตถุดิบไม่พอนะฮะ เอฟ ซี วัตถุดิบไม่พอครับผม
ก็มันเร่งด่วนครับ
อืม
ไปหาที่กกตูมแล้ว
อืม
มันไม่ครบนะฮะ
แล้วคุณโอนอมทำไมอ่ะ
เออไม่ได้อมครับเดี๋ยวเอาแยกใส่ขวดก็ได้ครับ อ่ะนู่นนู่นขวดคุณอยู่นู่น
โอ้โอ้เหลืออยู่ใช่ไหม
เหลืออยู่ครับถ้าไม่เหลือก็เอานี้เทครับผม
โอเคโอเค อืม
อ่ะนี่นะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
โอเคฮะ
กินน้ำก่อนครับจะได้ลำลา เอฟ ซีนะครับผม
อืม โอเคนะฮะ
อืม
แป๊บนึงนะฮะ ยังกินถั่วอยู่นะครับผมบอกให้กินลีอาลีอากินลีอามาแล้ว
อืม อ่ะ รีบๆกินครับ
โอเคนะฮะ
โอเคครับคลิปนี้ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะ
ใช่นะครับผมเนาะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่นะครับผมเนาะ
คลิปนี้ก็ต้อง เลยคำว่า สวัสดีคร
สวัสดีนะครับบ๊ายบายนะครับผม
ับ ครับผม
อ่านะครับผม